สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีสมาชิก YouTube ทุกท่านครับวันนี้ ก็จะ พามาดูแหนแดงนะครับผมแหนแดงพันธุ์พื้นเมืองนะครับผมนะครับ แหนแดงนี่เราก็ใช้เป็นอาหาร ปลานิลนะครับปลาสลิดปลาทับทิมนะครับผมครับปลากินพืชได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับส่วน อีกพันธุ์สายพันธุ์หนึ่งที่เราเห็นกัน ขายในกลุ่ม Facebook เนี่ยก็จะเป็นสายพันธุ์ไมโครฟิล่าเป็นสายพันธุ์เกษตรนะครับซึ่ง จะแตกต่างกับพันธุ์พื้นเมืองนั่นก็คือมี พันธุ์เกษตรเนี่ยจะมีขนาดที่ใบใหญ่กว่านะครับผมแล้วก็สารอาหารที่ใหญ่กว่าตัวนี้ก็จะมีโปรตีนผสมอยู่ด้วยนะครับ นั่นก็คือเราสามารถ นำไปใช้เลี้ยงสัตว์ได้ให้เป็ดให้ไก่ได้นะครับผมนะครับ ให้ปลากินพืชต่างๆนะครับผมนะครับ ส่วนถ้าเราจะไปให้พืชเนี่ยเราก็ควรที่จะนำไปตากแดดก่อนนะครับ ก็จะมี ไนโตรเจนสูงนะครับผมนะครับ ถ้าเราไปใส่ในนาข้าวก็จะทำให้ นาข้าวของเรานี่นะครับเขียวขจีนะครับถ้าเราไปใส่ที่โคนต้นไม้เนี่ย ก็จำเป็นต่อพืชมากเลยนะครับก็ เนี่ยครับตรงนี้จะเป็นสายพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ซึ่งจะมีขนาดที่ใบเล็กกว่า นะครับผมแต่ว่าถ้าเทียบคุณค่าทาง สารอาหารที่จำเป็นต่อสัตว์หรือว่าพืชเนี่ยก็จะ ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับผมนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นพันธุ์พื้นเมืองอันนี้จะอยู่ในร่องน้ำนะครับผมนะครับอันนี้ก็จะเป็นไร่นาสวนผสมนะครับที่ผม พามาดูสำหรับวิธีการเพาะก็ไม่ยุ่งยากครับ เราก็หาบ่อนะครับผมนะครับบ่อใช้กระมังบ่อก็ได้นะครับ ครับหลังจากนั้นก็ลองดินสักประมาณ2 เซนติเมตร2 นิ้วนะครับผมแล้วก็ผสมมูลวัวนะครับผม คนให้เข้ากันหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ นำพันธุ์นะครับเข้าไป โรยบนผิวน้ำนะครับผมก็ทิ้งไว้อาทิตย์นึงนะครับเขาก็จะขยายออกมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม นี่ก็เป็นแหนแดงเราใช้เลี้ยงสัตว์เราได้นะครับ นี่นะครับผมก็ พามาดูนะครับว่าพันธุ์พื้นเมืองก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมสำหรับพันธุ์ไมโครฟิล่าของเกษตรเนี่ย ก็จะมีใบใหญ่กว่านี้นะครับ ของท่านก็ สนใจก็ลองหาพันธุ์พื้นเมืองมาเพาะดูก็ได้นะครับผมเพาะให้ง่ายครับใช้ดิน1 ส่วนนะครับ มูลวัว1 ส่วนแล้วก็น้ำประมาณ4 ส่วนนะครับใช้ผสมแล้วก็เอาพันธุ์พื้นเมืองนี้มาเพาะปลูกได้นะครับวันนี้ก็นำมาฝากกันนะครับแหนแดงนะครับผมมาครับ